สวัสดียามเช้ากันทุกคนตอนนี้ตีห้าครึ่งนะคะ ขอต้อนรับสู่อ่อนแอก็แพ้ไปค่ะเวอร์ชันเช้าตู่แหกขี้ตาอีกแล้ว ร้านน้ำลำไย J&G นะคะ เป็นลำไยสดที่ตอนนี้กำลังดังมาก เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ ในนี้เพราะว่าจริงๆแพทมี่ถามเพื่อนๆมาว่า เอ้ยตลาดนัดมศวกินอะไรดี คนแนะนำมาเต็มเลย เฮ้ย เฮ้ย
คิวมันยาวแล้วอ่ะงั้นกันต้องต่อแล้วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วว่าโมชะล่าใจเกินไปนี่เป็นครั้งแรกที่ชะล่าใจขนาดนี้ ซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเหลือถึงเราไหม ไม่รู้ว่ามันจะเหลือถึงเราไหม อี พี นี้เพราะอายเลยอ่ะ อายเนี่ยส่งคลิปร้านหนึ่งมาว่าเขาขายน้ำลำไยสดนะคะ ที่คิวยาวมากเขามารอตั้งแต่ตีห้าร้านน้ำลำไย J&G นะคะ เป็นลำไยสดที่ตอนนี้กำลังดังมากก็อ่ะ ไปเราไปต่อคิวกันค่ะ ที่ตลาดนัดมศว วันนี้วันพฤหัสเช้านะคะ เช้าเนี่ยกลัวค่ะ แต่ดึกไม่เคยกลัวเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้ยังมืดอยู่เลยนะคะ ความรู้สึกคือเหมือนกลางคืนมาก เมื่อคืนก็คือพะวงไม่ค่อยหลับดีเท่าไหร่นะคะ กลัวไม่ตื่นค่ะ เวลางานเช้าที่ไร ไปค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะที่ตลาดนัดมศว ตื่นยังตื่นยัง เฮ้ย
คอยหาทำนะเนี่ยเราอะ
อ่า เพื่ออายเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะค่ะพระอาทิตย์มาแล้วค่ะโอ้โหฟ้าสวยมาก ตลาดนัดมศวนะคะเขาก็จะมีอังคารพฤหัสเช้าศุกร์เย็นค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหาร้านกันนะคะ ว่าเขาอยู่ตรงไหน นกร้องว่ะ
ไม่ได้ยินเสียงนี้นานเวอร์อะ
จริงปกติไม่ได้ยินเสียงพวกนี้ตื่นมาคือแดดแยงตาแล้วนะ ตอนนี้บอกเลยว่าเหมือนมาพร้อมพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาตั้งร้านเลย เหมือนมาช่วยเขาตั้งร้านเลยบ่าวจ้ามากินน้ำลำไยสดโอ้ยตลาดมันใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ย ไม่ได้มาเดินนานมากเดี๋ยวขอหาน้ำลำไยก่อนนะคะ หาไม่เจออ่ะ อ้าวอายก็หายไปด้วย ตอนนี้มันต่างคนต่างหาย อยู่ไหนจะน้ำลำไย โทษนะคะร้านน้ำลำไยคือตรงไหนเหรอคะ
ร้านลำไย จุดมุมนั่นนะครับ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ ไป หาทำจริงๆเลยค่ะ ตอนนี้มาเช้ามากก็คือยังไม่ค่อยมีคนต่อคิว ยังไม่ค่อยตั้งร้านอ๋อแต่เขาอาจจะจองมาหรือเปล่าเพราะเราเห็นพี่บางคนเขาชูมือถือให้ดูอะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอก่อน กี่โมงแล้วคะ หกโมง
หกโมงสิบเจ็ด
ยี่สิบหกโมงสิบเจ็ดค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะในนี้เพราะว่าจริงๆแพทมีถามเพื่อนๆมาว่าเอ้ยตลาดนัดมศวกินอะไรดีคนแนะนำมาเต็มเลยไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดพริกจำจำคำนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปตามหาของกินร้านอื่นๆก่อนไม่รู้ว่าเขาตั้งร้านกันเสร็จหรือยังเราก็ดันมาซะเช้าตู่เลยค่ะ เมื่อกี้มีเล็งหมูปิ้งไว้แต่ว่าจะกินตาม list ที่ทุกคนแนะนำมาด้วยนะคะแต่เอาจริงๆยังหาร้านไม่เจออะไม่รู้คืออันไหนเนอะเดินแล้วงง หมูปิ้งข้าวเหนียวนิ่มสี่สิบบาทหมูห้าข้าวเหนียวหนึ่ง
พี่เฮดอิ่มละหมูห้าข้าวเหนียวหนึ่งเนี่ย
ก็เดี๋ยวนี่ไงแบ่งทุกคนชิมหมูปิ้งน่ารักมากเลยอะชอบที่ไม้เขาหนาปกติจะเป็นหมูปิ้งไม้บางๆเนอะ มันเป็นหมูหมักมีความเหมือนแบบคล้ายๆหมูกระเทียมมีกลิ่นเครื่องเทศอะค่ะไม่ใช่แบบหมูปิ้งนมสดหรือหมูปิ้งหวานๆที่เคยกินอะอร่อยข้างนอกเกรียมแล้วแบบกลิ่นค่อนข้างหอมมากเลยอะ ไม่เคยกินหมูปิ้งรสชาตินี้มาก่อนงงสามสิบห้าบาทห้าไม้คือไม้ละเท่าไหร่วะเจ็ด
เจ็ดบาท
ไม้นี่ไม่ต้องห่วงเลยว่ากัดแล้วจะแทงปาก อืมมีรสชาติ ข้าวเหนียวนุ่มมาก
ไม่ชอบความข้าวเหนียวดำ
อืม ข้าวเหนียวนุ่มมากจริงอร่อยอร่อยโอเคไปร้านต่อไปกันค่ะระหว่างที่เราเขาตั้งร้านนะคะ พี่ขายยังไงอะคะอ๋อสี่สิบหกสิบหนึ่งร้อย
ค่ะใช่
เอาสี่สิบค่ะชอบความไส้กรอกเป็นพวงเยอะมากไส้กรอกหมูวุ้นเส้นร้อนเปรี้ยวกรอบ
ที่แถมไปนะลูก
ขอบคุณค่ะ
เพจแนะนำมาว่า
ใช่มีคนแนะนำมา
อืม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูโอนนะคะขอบคุณค่ะมานั่งกินไส้กรอกกันเหมียวขอนั่งด้วยได้เปล่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
หืม
ตัวใหญ่มาก
เหมียวขอนั่งด้วยนะ ขอนั่งด้วยนะไม่ทำอะไรเธอ มานะไส้กรอกอีสานปกติเคยกินแต่แบบย่างนี่เป็นไส้กรอกทอดนะคะ พอทอดนะคะมันก็จะเหมือนแบบไส้มันก็จะออกทะลักมานิดนึงขอบๆนะหมุนๆให้ดูหน่อยจ้าอ่าโอเค ชิมกัน น่าจะร้อนจี่อ่ะอืมกลิ่นดี โอ้อร่อยอ่ะ เหมาะกับคนที่ชอบกินไส้กรอกแบบเปรี้ยวๆ เปรี้ยวจริง เปรี้ยวสะใจมากเราเขาทอดมาคือด้านนอกกรอบ แล้วไส้คือแน่นมากเลย ร้านนี้เหรอคะ ร้านนี้เลยค่ะ เปรี้ยวค่ะ อร่อยค่ะ <laughs> มีคุณนาโต๊ะข้างๆมาถามด้วยว่ากินไส้กรอกอยู่ร้านไหนนะคะ อืมเขาทอดรู้สึกว่าแบบดีเลยเนาะ ข้างนอกมันแห้งกรอบนะคะ ข้างในเนื้อมันแน่นมาก โอ้ให้ดู อ้าวน้องเหมียวไปแล้ว น้องเหมียวบอกรำคาญ อืม ฟังเสียงฟังเสียงเหมาะกับคนชอบเปรี้ยวแบบเรามาก เปรี้ยวสะใจจริง ควรกลับไปดูน้ำลำไยยัง หรือกินต่อก่อน กินก่อนอ่ะบอกกินก่อนโอเค กินก่อน คือคิดว่าคนที่มาเช้าอ่ะ คือคนที่เขาอาจจะทำงานเข้างานแปดโมงอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำงานแถวๆนี้นะคะ เขาก็เลยมารับน้ำลำไยที่เขาน่าจะสั่งไว้ก่อน เพชรเห็นสั่งผ่าน Facebook ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะต้องรอเขาตั้งร้านก่อนค่ะ นี่เห็นคนแบกน้ำลำไยกันมาเต็มเลยข้างหลังอ่ะ
แต่มศวเขา
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่รับจองคิวเนี่ย แบบเขาต้องมาใช่ไหมอืมเพราะว่ามันขายดีเกินไง
อ๋ออ้าวเหรอ อืม
เดี๋ยวคนมาต่อแถวไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไอซี โอเค โอเค เจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มคึกคืนแล้วนะคะ ตลาดคนก็เริ่มมา พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตั้งร้านเสร็จ เดี๋ยวเดินกลับไปดูน้ำลำไยดีกว่าว่าเขาตั้งร้านเสร็จหรือยังค่ะ เฮ้ย เฮ้ย
คิวมันยาวแล้วอ่ะงั้นกันต้องต่อแล้วไหม
งั้นต้องต่อแล้ว ก็คือคนน่าจะเริ่มมากันตอนประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงนะคะ คือเมื่อกี้ได้กินไปหมูปิ้งแล้วก็ไส้กรอกอีสาน โอเค มันอยู่ท้องเผ็ดละตอนนี้ มีเวลาต่อได้แล้วจ้ะ
ต่อสิคะ
ตอนนี้เริ่มเริ่มแน่นไส้กรอกอีสานเมื่อกี้ที่กินไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้เขาจำกัดคนนึงซื้อได้กี่อันเนี่ย
อ๋อ เขาไม่น่าจำกัดนะ
เราก็อยากจะซื้อกลับบ้านสักสามถุง
เขาบอกว่าหนึ่งถุงแบ่งได้ประมาณสามแก้ว ตั้งแต่
คิวยาว
คิวยาว ขอเดินไปดูแถวก่อน
ไงชะล่าใจป่ะไปกิน
ชาล่าใจ
สองร้านเอง
ไปกินแค่อ๋อ นี่นี่นี่พี่เขาเริ่มตั้งร้านละ จริงๆไม่ได้นานเลยทุกคน เพราะว่าเขาก็ตักไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็เหมือนเขาก็ค่อยๆรันๆไป เหมือนที่เป็นถุงเมื่อเช้าที่เพชรเห็นนะน่าจะหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นพี่เขาก็จะต้องค่อยๆตักทีละถุงทีละถุงแล้วค่ะ ขายดีไม่ไหว คือจะบอกว่าจริงๆไม่ต้องมาต่อคิวแบบเพชรก็ได้ เขามีขายที่ตลาดอื่นๆด้วย เดี๋ยวเพชรขึ้นไว้ให้ในแคปชั่นนะคะ ซึ่งเราสามารถจองก่อนได้ด้วย ก็แค่ไปรับนะคะ แต่ว่าน่าจะต้องจองล่วงหน้าประมาณสัปดาห์นึงนะคะ เท่าๆที่เพชรดูมาใน Facebook เขา ก็ถ้าใครอยากกินเลยก็ต้องมาที่มศวนะ เขาจะมาที่มศวทุกวันพฤหัสที่สองกับสี่ของเดือนค่ะ ตอนเช้านะคะ ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วว่าโมชะล่าใจเกินไปนี่เป็นครั้งแรกที่ชะล่าใจขนาดนี้ ซึ่งเขาบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเหลือถึงเราไหมไม่รู้ว่ามันจะเหลือถึงเราไหม จริงๆเรามาตั้งแต่เช้าแต่เราแค่ รู้สึกว่าเรายังกินไม่ลงกันเราก็เลยไปหาของกินอื่นก่อนแย่แล้วทุกคนก็เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะจะได้กินหรือเปล่าลำไยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับตัวเองไม่น่าชะล่าใจเลยฉัน
โหนั้นก็คือมีแค่นั้นเขาบอกว่าหมดหมดแล้วแบบมีแค่เนี้ย
แล้วทำไมถึงหมดอ่ะอ้าวทำไมหมดอ่ะ ฮะ
ก็เขาบอกว่าถ้าหมดแล้วก็หมดแล้วก็เหมือนแบบโหลนะมันมันมีอยู่แค่นั้นอะ ก็ไม่น่าจะถึงเราปะ เออเห็นไหม
ฮะ สรุปก็คือเหมือนมันจะหมดแล้วเหลือนิดเดียว ตอนเจ็ดโมง สิบนาที คืนมากเมื่อคืนก็คือพะวงไม่ค่อยหลับดีเท่าไหร่นะคะกลัวไม่ตื่นลงไปอีกก็ตามนั้นนะคะ ไม่ได้กินอ่ะ ได้มาหนึ่งแก้วนะคะ พี่คะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะพวกเราไปหาที่กินน้ำกันสองชั่วโมง
ข้างหน้านะ
หมดแล้วสองชั่วโมงหมดแล้วฮะ
งงมาก
ฮะ ฮะ แต่ก็เข้าใจแหละว่าลำไยอาจจะไม่ได้มีเยอะแล้วเนอะเพราะว่าลำไยสดก็น่าจะต้องหายากระดับหนึ่งจริงแล้วก็เป็นของที่มันเป็น season ด้วยอะตอนแรกนึกว่าเขาแค่มารับของหรืออะไรแต่คือทุกคนมาซื้อทุกคนเพเข้าใจผิดขอโทษนะคะถ้ามาที่มศว ซื้ออย่างเดียวไม่มีรับจองกำลังงงอยู่ช็อก คือจริงๆเหมือนเรามีติดต่อเขามาว่าเราจะมาขอถ่ายด้วยเลยค่ะก็เลย มีน้ำเหลือมาให้เราหนึ่งแก้ว ได้น้ำมาสามแก้วได้เนื้อมาหนึ่งแก้วนะคะได้แค่นี้เท่านั้นแค่นี้เท่านั้นจริงๆมาเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ มาค่ะทุกคนแก้วนี้สี่สิบบาทนะคะลำไยจุกๆเลยแต่ว่าปกติอาจจะจุกกว่านี้ซึ่งวันนี้มันหมด ไม่พอเท่าที่ดูมามันต้องได้เยอะกว่านี้นะทุกคนมา อืม หวานคือความรู้สึกเหมือนกินลำไยสดจริงๆแต่เป็นเหมือนลำไยสดที่เปลี่ยนรูปไปเป็นน้ำอะไม่ได้เหมือนน้ำลำไยที่แบบปกติจะเป็นลำไยอบแห้งเอามาต้มเนอะมันก็จะเป็นความหวานอีกแบบอันนี้มันเหมือนเป็นความหวานจากน้ำตาลธรรมชาติจากลำไยเนอะ
ใช่หวานจากลำไย
เหมือนลำไยเปลี่ยนมาเป็นน้ำเนอะ
ลำไยสดแหละรสชาติลำไยลำเออพูดไม่ถูกแล้ว
อืม
ถ้าลำไย อืม
รสชาติลำไย
อืม
อ่ะนี่นะคะลำไย อืมมันกรอบเลยเนาะหวานไหมก็หวานนะหวานแบบลำไยแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาใส่แบบพวกน้ำตรงน้ำตาลหรือแอดอะไรเข้ามาเยอะอะเออ
รายการไปโดนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยวันนี้เป็นขวัญใจคุณลุงคุณป้านะจ๊ะเดี๋ยวนี้
เออขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักนะคะดีใจมากว่าเวลามีคนเข้ามาทักเพจ ขอบคุณมากๆเลยค่ะทักกันได้นะคะถ้าเจอแม้แต่ถ่ายรายการอยู่ก็ทักได้นะคะมาสรุปให้ฟังนะคะที่พูดมาอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างแต่ต่อจากนี้จะคือเรื่องจริง <laughs> เข้าไปดูในเพจ J&G น้ำลำไยสดเขาจะมีข้อมูลทุกอย่างบอกไว้เขาจะอัปเดตว่าเขาจะขายที่ไหนวันนี้จะไปที่ไหนบ้างรายละเอียดจากเพจเขาจะมั่นใจที่สุดนะคะเห็นว่าลำไยบางทีมันขึ้นกับฤดูกาลขึ้นกับจำนวนที่หาได้ฉะนั้นปริมาณแต่ละวันมันกำหนดไม่ได้หรอกว่าเขาจะมาขายกี่ถุงรีบมานะคะเขามาตั้งตั้งแต่ตีห้าอย่าชะล่าใจแบบเพชรที่มัวแต่ไปเดินโอเอ
รอพระอาทิตย์ขึ้น กินไส้กรอก กินหมูปิ้งไงล่ะ
ไงล่ะเกือบไม่ได้กินอ่ะเอออันนี้คือพลาดจริงๆผิดเองนะคะมาเอาได้ตั้งแต่ตีห้าเลยคือเขาบอกคนแรกมารอตีสี่อ่ะโอ้โหยอมใจคุณพี่มากจริงๆค่ะเดี๋ยวหาอะไรกินต่อในมศวดีกว่าเพราะไหนๆก็มาแล้วนานๆที่จะได้ตื่นเช้าแบบนี้นะคะเจ็ดโมงครึ่งเองปกติยังไม่ลุกจากที่นอนเลยอ่ะหมายังไม่ปลุกเลยด้วยซ้ำเวลาเนี้ยคิดว่าถ้ามากินอีกไหมก็ถ้าถ้าได้มีโอกาสก็กินนะ
ถ้ามาก็ได้กินเอ้ยไม่ใช่
ไม่จองแล้วก็เราก็จะจองแล้วไงต่อจากเนี้ยเราก็จะจองเพราะที่อื่นที่เขาไปขายจองได้ยกเว้นแค่ที่นี่นะคะ
อ๋อ
โอเคก็ไปจองในเพจเขาพี่คะตอนนี้จองไปถึงเมื่อไหร่แล้วนะคะ
ถึงสิ้นเดือนแล้วจ้า
อ๋อ
ตอนนี้พี่ต้องหยุดการจองไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องเคลียร์คิวของเดือนนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวกลัวไม่มีลำไยเนาะของพี่มันจะเป็นแบบต้องค่อยๆหาค่อยๆแกะค่อยทำไป
โอ้ ก็คือตอนนี้มันเป็นลำไยนอกฤดูกาลใช่ไหมคะ
ใช่ มันเป็นลำไยนอกฤดูใช่บางวันมันก็มีบางวันมันก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแหละมันคือเหตุผลที่ทำไมคนทักมาถามเออไม่มีแฟรนไชส์ไม่มีคือมันมันไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบทำได้เลยซื้อของแล้วเอามาเปิดเอ้าแต่อย่างเงี้ยมันยากไงมันเป็นงาน
อืม
handmade อะเนาะต้องมาใช้มือแกะ
จริงค่ะเมื่อกี้พี่เล่าว่าพี่มัดถุงเองนี่หนู
มัดถุงเองโอ้วันละพันกว่าถุง
ยอมใจมากเลยค่ะ โอ้โห นิ้วพี่ยังโอเคใช่ไหมคะ
มือเนี่ยมือแบบนี่ จะชานะเช้ามาคือมือชามันแบบก็ต้องกำลังหาคนที่มัดมัดถุงได้มาช่วยพี่
ค่ะ โอ้ มาช่วยมาใครสนใจช่วยพี่เขามาติดต่อไปทางเพจได้นะคะ
อ่าใช่ได้ได้ได้ต้องมัดให้เป็นอย่างพี่นะ
<laughs> ต้องมัดให้เป็นสุดยอดอ่ะพี่ หมดแล้วสองชั่วโมงเท่านั้น
หมดแล้วจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะอร่อยมากเลยค่ะวันนี้ก็ติดต่อทางเพจพี่ได้เนอะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ โอ้โหเอาบอกจะบอกว่าตอนนี้เพจพี่ก็ไม่มีเวลาจะตอบแล้วนะ
จะจับตัวพี่ยังไงดีอะตอนเนี้ย
ไว้มาเจอพี่ที่มศวดีกว่าเนาะจะจะแบบง่ายตอนนี้ตลาดตลาดที่เป็นที่พี่เคยบอกไปอะนะว่าหน้าร้านอะแทบจะไม่ได้ออกแล้วตอนเนี้ยเพราะว่า
<laughs> ค่ะ อืม
ทำของตีสองตีสามทุกวันแล้ว มันมาไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยคือก็ทำส่งออเดอร์ออเดอร์ไปแต่ว่ามศวพี่จะยังเป็นตลาดเดียวที่จะยังมาอยู่นะ
อ่าโอเคอันนี้มาชัวร์
จ้า มาชัวร์จ้า
แต่ว่าต้องมาให้ทันนะ
ต้องมาให้ทันเท่านั้น
<laughs> ตีห้านะจ้าเจอกันจ้ะ
ได้จ้า
โอเคค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากไปคุยกับพี่เขามาเพิ่มนะคะคือวันนี้ ประมาณพันถุงได้ที่เขาขายอะ สุดอะแล้วเขามัดเองทุกถุงอะยอมใจพี่เขามากเลยค่ะใครได้ทานแล้วใครได้ลองแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าชอบไหมหรือว่าเป็นยังไงแต่ส่วนตัวเพชรชอบนะคะมันแบบสดชื่นมากเลยแล้วก็ลำไยก็กรอบกรอบเนาะดีงามไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาของกินอย่างอื่นต่อกัน จะมาซื้อไก่ทอดพริกนะคะที่เพื่อนๆแนะนำกันมาคนต่อคิวอีกแล้วโอเคเดี๋ยวไปต่อ
มศวก็ต่อคิวกันอีกแล้วเหรอ
ต่อคิว ก็คือเอาพริกไปทอดกับกระเทียมมาเหรอคะ
อ่ามันคู่กันค่ะคู่กัน
อ๋อค่ะ
ใส่ถุงเดียวกันได้ไหม
ได้จ้า
หนังหนังไก่หมดแล้วหนังไก่ต้องรอประมาณสี่สิบนาทีนะคะ
หนังไก่ไม่เหลือแล้วใช่ไหม อ๋อโอเคไม่เป็นไรค่ะ
โทษที
เท่าไหร่คะ
เก้าสิบบาทจ้ะ
โอเคค่ะ ซื้อไก่ทอดพริกแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อยำไก่แซ่บกันต่อนะคะเป็นร้านที่หลายๆคนแนะนำมาอีกเหมือนกัน เอายำไก่แซ่บค่ะ
ข้าวขาวหรือข้าวไรเบอรี่คะ
ข้าวขาวค่ะ
ใส่ถ้วยพร้อมทานเนาะ
จ้า ของกินเยอะมากที่นี่ จริงมันน่ากินทุกร้านอะ เอาเป็นว่าว่าอยากกินอะไรกินเลยที่นี่มีทุกอย่างจริงๆอันนี้คือเราอยู่ในซอกด้านในด้านในนะคะไม่ได้อยู่ตรงลานตรงกลางตรงกลางก็จะแบบเยอะเหมือนกันตรงที่เราเดินไปตอนแรกเมื่อเช้า อันนี้ไก่ทอดพริกนะคะหนังไก่รอไม่ไหวรออีกสี่สิบนาทีวันนี้รู้สึกหมดแรงละ แล้วก็อันนี้เป็นหมูทอดขีดละสี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นข้าวยำไก่แซ่บอีกร้านนะคะร้านชาละวันสี่สิบห้าบาทเหมือนกัน หมูทอดพริกนะคะ อืมเผ็ดอ่ะ
เผ็ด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 พริกเผ็ดเลย
ความรู้สึกเหมือนกินหมูทอดกระเทียมนี่แหละแต่ว่าหมูเขานุ่มแล้วก็หมักมาแล้วมันก็จะมีรสชาติออกเค็มๆหวานๆหน่อยค่ะแต่ว่าพริกเนี่ยเผ็ดกว่าที่คิดเลยนะน่าจะเป็นเหมือนพริกแห้งอ่ะคือพริกพอเอาไปทอดอะไรเงี้ยแบบมันค่อนข้างเผ็ดเลยค่ะแซ่บได้ใจเลยแซ่บเลยอ่ะไก่นะคะไก่ทอด อืมหนังกรอบไก่แบบว่าข้างในนุ่มนะคะพริกเนี่ยแหละทำให้แตกต่างจริงๆอ่ะไม่งั้นมันก็จะเหมือนไก่ทอดกระเทียมกินกับข้าวเหนียวหรือหมูกระเทียมเหมือนร้านอื่นทั่วๆไปแต่พอมีพริกอ่ะมันพอมันมีความเผ็ดมาทำให้มันตัดรสชาติมันเปลี่ยนไปเลยอร่อยดีก็ถ้ารอคิวไม่นานคุ้มค่ะรอคิวนานก็สั่งไว้แล้วค่อยมาเอาก็ได้ไหม ได้อืมต่อมาเป็นยำไก่แซ่บนะคะยำไก่แซ่บคิดถึง คลิปที่เพชรไปหาดใหญ่แล้วไปกินยำไก่แซ่บหน้าตาแบบนี้เลยที่ฝนแนะนำได้ไก่ค่อนข้างเยอะเลยแล้วเขาก็จะมีใส่กุ้งแห้งผักนิดหน่อยนะคะชิมเลยดีกว่า อืมไก่เขากรอบอร่อยอร่อยมากอ่ะ
เราก็จะเลือกของเผ็ดกินด้วยกันสามอย่างณตอนเช้าไก่กรอบนอกนุ่มในค่ะรสชาติแบบผงยำไก่แซ่บถือว่าโอเคถ้าใครอยากกินยำไก่แซ่บร้านนี้ก็ถือว่าไม่โกรองค่ะ ร้านต่อมาค่ะวาฟเฟิล ของหวานบ้างวาบี้วาฟเฟิลเปลี่ยนบ้างนะมาเป็นของหวานมีไส้คาวกับไส้หวานนะ ทำสดใหม่เลยวาฟเฟิลดูดูนุ่มอ่ะ เป็นวาฟเฟิลแบบนุ่มไส้ลูกเกดราคาสามสิบแปดบาทค่ะ เขาทำสดๆใหม่ๆเลย ร้อนมากเลย
อะไรร้อนดิ
แป้งเขานุ่มหอมแล้วก็ลูกเกดหวานเจี๊ยบเลยแป้งนุ่มมากแป้งนุ่มมาก แป้งนุ่มหนึ่งบึงจะไปต่อคิวน้ำปั่นวิปครีมที่เพื่อนๆแนะนำมาอีกร้านร้านสุดท้ายละ ต้องหยุดกินละ
โอริโอวิปครีมนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเอาภาชนะมาเองเพิ่มปริมาณสองเท่าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ
ช่วยลดโลกร้อนค่ะ
้ มีเพื่อนเพื่อนแนะนำร้านที่ให้หนูมาตามรอยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือเราเถียงกันระหว่างไมโลกับกล้วยไมโลก็ได้
ไมโลกล้วยก็อร่อย
อ๋อใส่กล้วยลงไปได้อีกเหรอคะ
ได้ค่ะ
ใส่กล้วยได้อีกใช่ไหม
เราใส่กล้วยได้เปล่า คนละครึ่งทาง
โอเคค่ะใส่กล้วยด้วยค่ะ ก็อยากกินกล้วยอ่ะ ต้องรีบกินแล้วค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะกล้วยโอริโอไมโลวิปครีม อืม อืม วิปครีมเขาเบามากทุกคนมันเป็นวิปครีมนมสดที่ทางร้านทำเองนะคะของงับอีกคำ อืม น้ำปั่นมาเป็นเมนูเด็กอ้วนที่อร่อยอยู่แล้วยิ่งเราเลือก combination ที่ดียิ่งอร่อยไปอีกนะคะเจ็ดสิบบาทได้แก้วใหญ่ถือว่าโอเคนะทุกคนแล้ววิปครีมก็ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยร้านนี้คงเป็นร้านสุดท้ายของเช้านี้แล้วแหละจะเก้าโมงแล้วค่ะเราเริ่มวันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะออกจากบ้านจนถึงตอนนี้แปดโมงสี่สิบก็คิดว่าได้เวลาสมควรที่จะกลับไปนอนต่อแล้ว <laughs> ปกติยังไม่เริ่มวันเลยด้วยซ้ำจริงๆคลิปนี้ตั้งใจจะมาถ่ายต่อคิวนับลำไยแต่สุดท้ายกลายเป็นตะลุยกินตลาดนัดมศวนะคะก็ได้กินทั้งไส้กรอกอีสานหมูปิ้งน้ำลำไยไก่ทอดพริกยำไก่แซ่บ วาฟเฟิลแล้วก็น้ำปั่นนะโอ้ยหลายอย่างแล้วเนี่ยกินเยอะอีกแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่แนะนำพิกัดที่ตลาดนัดมศวมาซึ่งเพชรเคยมาเมื่อนานนานมาแล้วแหละก็จะไม่ค่อยจำอะไรได้เท่าไหร่นะคะดีเหมือนกันวันนี้ได้กลับมารื้อฟื้นนะคะเราก็ได้ตื่นเช้าในรอบหลายวันด้วยดูจากหน้าแล้วก็แววตาได้เป็นต้นนะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เพชรไปรอคิวปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันนะคะเดี๋ยวตอนท้าย end screen เพชรก็จะขึ้นไว้ให้ทุกคนกดเข้าไปดูได้เลยหรือจะดูใน playlist ร้านอื่นๆที่เพชรเคยไปรอคิวก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นแนบไว้สองอันเลยวันนี้ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย